วันที่เก็บของเก่าครับ งวดนี้มันหน่อยหรือเปล่าไอ้สัว มันน่าจะน้อยนะ
โทรบอกเจ้านู้นนี่ โทรบอกเจ้านู้นที่เพื่อ
เดี๋ยวค่อยโทร ก็เอาเจ้าของ ไอ้สุให้หมดก่อน เลขเลขกระเนียมมันก็มีอยู่แค่นั้น เลขนิดเดียวเลขเลขกระต้อยดิ แต่ดีหน่อยที่มันขัดขวดไว้ให้เราอะ ไอ้สุมันขัดขวดไว้ให้ เดี๋ยวรอก่อน ลูกมันนั่น ก็มีอยู่แค่นี้แหละ เออ มันน้อยกว่ารอบที่แล้วไง รอบที่แล้วมันจะเยอะกว่านี้